สินแสหมิงเตืนต่นเตือนอัดดวงรายสัปดาห์ให้เอฟซีอย่างนี่วันพฤหัสแล้วดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤกษภนะครับต้องบอกว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดาวขยับย้ายถึง3ดวงด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นแน่นอนที่สุดก็คือดาวศุกร์นะครับในวันที่สพธันวาคม แล้วก็ตามมาติดๆในวันที่สีธันวาคมนั่นก็คือดาวอังคารและดาวพุธแล้วถามว่าดาวศุกร์นั้นสำคัญกับชาวลัคนาราศีพฤษภเพียงใดเอ้าสำคัญสิครับดาวศุกร์เป็นเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาพฤษภเออส่วนดาวอังคารนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีพฤษภ เดินเข้าตำแหน่งเกษตรราธิบดีมันเกือบจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่มันดันหาเสือไปอยู่กับอาทิตย์แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะเอาอย่างนี้แล้วกันชาวลัคนาราศีพฤกษนั้นนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าวันที่ไม่ดีนะครับมีอยู่สามวันด้วยกันนั่นก็คือวันจันท์เปิดมาวันจันเนี่ยรู้สึกเปรี้ยรู้สึกแบบมันเพลียมันในเนืยยังไงชอบโกน ฉะนั้นวันจันทร์ถ้ามันเหนื่อยๆเปรี้ยๆก็อย่าไปตัดสินใจอะไรสาคัญเลยครับตัดสินใจอะไรทั้งเปรี้ยๆเหนื่อยๆอื่นๆมันคงไม่สําเร็จหรอกเนาะอืมแล้วก็วันอังคารก็ขยับดีขึ้นนะอังคารพุธก็ขยับดีขึ้นอังคารพุธเป็นสองวันที่การงานจะเข้า,ขาที่ขึ้นแต่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับแล้วก็จะมาถึงวันพุธวันพฤหัสกับวันศุกร์สองวันนี้ดูแล้วจะวุ่นวายเรื่องความรักเรื่องส่วนตัวนะ ใครที่ครบซ้อนอยู่มีรักซ้อนอยู่ระวังให้ดีนะครับในสองวันนี้คือพฤหัสกับศุกร์อาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเข้ามาก็ได้นะติงชาวพฤกษบไว้พอเข้าเสาร์และอาทิตย์ก็ขยับดีขึ้นฉะนั้นในสัปดาห์หน้าวันที่สินเสรหมิงมองเห็นตามรอบวงโครจรของดวงดาวตรงนี้นะครับก็ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือวันจันทร์ที่เป็นวันที่ออที่ผมบอกกระปกกรเปรียนะแล้วก็วันพฤหัสกับศุกร สองวันนี้ระมัดระวังปัญหาเรื่องความรักสักนิดหนึ่งอธิบายความให้ฟังอย่างนี้นะครับสำหรับชาวพฤกษบนั้นเรื่องความรักแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างแยกไม่ออกชาวพฤกษบที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนนะ่ะมันไปอยู่กับดาวอาทิตย์เนี่ยอังคารกับอาทิตย์เนี่ยมันไม่ถูกกันระวังอย่าไป สร้างเงื่อนไขอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาอึดอัดใจนะนะนะครับถ้ามีคู่อยู่แล้วพยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไขอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดใจหรือว่าเก็บความระแวงสงสัยอะไรของเราจุกจิกไว้อย่าไปทําให้ตัวเองทุกข์ใจไปเปล่าๆเพราะว่าอังคารกับอาทิตย์เนี่ยถึงอังคารเป็นเกษตรก็ตามนะตำแหน่งมั่นคงก็ตามแต่ก็ไปอยู่กับอาทิตย์แล้วเสือกไปเล็งลาหูด้วยเออลาหูทับรักอยู่เนี่ยมันจะมีเรื่องไอ้รัก ซ้อนรักสามเศร้ารักปิดบังอะไรเกิดขึ้นอนะ่ะต้องระวงังต้องดูให้ดีนะสําหรับคนที่มีแฟนอยู่นะส่วนคนที่ยังโสดอยู่สงสยัยสงสัยว่าตัวเองจะเข้าไปพัวพันกับรักที่เปิดเผยไม่ได้หรือจะมีคนที่มันมีคู่อยู่แล้วมาชอบเราก็ได้อืมไปดูนะสัปดาห์หน้านะโชคดี ออกแบบโลโก้บริษัทตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เหงให้ปังกับสินแสหมิงของแง่งเมืองไทยสำนักมังกรทองสินแสหมิงของแง่งเมืองไทยให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุย้ยโงเหงอสโทโโลจี การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล